Learn and Fun with Wizard Podcast ที่จะแบ่งปันเทคนิคการดีไซน์ออกแบบสื่อการเรียนรู้และบอร์ดเกม หรือแชร์ประสบการณ์ต่างๆให้สนุกและง่ายแค่ฟังก็ได้ความรู้
สวัสดีครับ สำหรับ อี พี นี้ครับ ก็เป็น อี พี พิเศษสุดๆ เพราะว่าเราจะไม่ใช่คนที่เล่าเรื่องครับ แต่คนที่จะมาเป็นคนช่วยแชร์ประสบการณ์และเล่าเรื่องอ่ะ ก็คือน้องฝึกงานที่มาฝึกงานกับ Wizards of Learning นี่เอง นั่นก็คือน้องเบลครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเบลค่ะ เป็นนักศึกษาฝึกงานจากอ่ามหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สาขาเทคโนโลยีการศึกษาแพทยศาสตร์ค่ะ
เดี๋ยวเบลอ่ะจะมาแชร์ประสบการณ์การทำบอร์ดเกมแล้วกัน ซึ่งเนี่ยในการฝึกงานกับทาง Wizard รอบเนี้ยก็จะมีเหมือนกับเป็นโปรเจกต์ที่เบลออกแบบเกมเนาะ เดี๋ยวเบลลองเล่าเกริ่นคร่าวๆหน่อยสิว่าเกมที่เบลกำลังจะทำเนี่ยคือเกมอะไรยังไง
โปรเจกต์จบของเบลนั้นทำเกี่ยวกับบอร์ดเกมการศึกษาค่ะ ซึ่งจะเกี่ยวกับเนื้อเนื้อหาเนี่ยมันจะเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายมนุษย์ค่ะ ก็ก็เลยจะเป็นบอร์ดเกมที่ที่สามารถเล่นได้ตั้งแต่เออสองคนถึงสี่คนแล้วแล้วก็คอนเซปต์หลักๆก็คือเชื้อโรคเนี่ยค่ะจะเข้ามาหาตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆเออเราก็จะต้องมีเม็ดเลือดขาวเนี่ยค่ะมาจัดการกับพวกเชื้อโรค ก็ถ้าใครไม่สามารถกำจัดเชื้อโรคออกไปได้ก็จะแพ้ไปเกมมันก็จะประมาณนี้ค่ะ
สิ่งที่เราอยากจะมาชวนคุยกันก็คือแชร์ประสบการณ์สิ่งที่อาจจะเรียกว่าเป็นอุปสรรคหรือปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างการออกแบบบอร์ดเกมแหละ จากประสบการณ์ไม่ใช่ของเราด้วย แต่เป็นของน้องเบลที่เพิ่งทำบอร์ดเกมครั้งแรก เพราะงั้นเรียกว่าเป็น เป็นแผลสดสิ่งที่เบลอยากจะเหมือนกับแบ่งปันให้กับคน คนอื่นได้รู้อะครับว่าประเด็นเหล่านี้ถ้าเรา เรามีวิธีการจัดการหรือยังไง หรือว่าเราอาจจะเจอเรื่องนี้สิ่งที่ไม่คาดฝันมียังไงบ้าง เดี๋ยวเบลลองเล่าให้เราฟังหน่อยละกันว่าเป็นยังไงบ้าง
จะมีประมาณสามข้อหลักๆค่ะที่นึกขึ้นได้ค่ะอย่างข้อแรกเลยเนี่ยตั้งแต่แรกเริ่มที่จะทำบอร์ดเกมเลยก็คือคิดกลไกหรือว่า mechanic เกมไม่ออกค่ะซึ่งเป็นมันเป็นสิ่งแรกๆเลยที่เราจะต้องคิดว่าเกมเนี่ยจะต้องเล่นยังไงค่ะซึ่งตอนแรกเนี่ยก็คิดไว้หลายแบบมากๆแต่พอเอามา run ในหัวดูแล้วมันก็ไม่ work มันไม่สามารถเอาไปต่อได้นะคะจนได้ไปเจอกับคลิปเล่นบอร์ดเกม แล้วพอเราเนี่ยดูไปเรื่อยๆเราก็เลยได้ไอเดียในการออกแบบขึ้นมาค่ะโดยประกอบไปถึงเออนึกถึงเกมที่เราเคยเล่นเมื่อก่อนด้วยก็เลยเอาตรงนั้นนะคะมาเป็นกลไกที่เราต้องการได้อะค่ะก็คือตอนนั้นอะถ้าถ้าไม่ได้ดูคลิปบอร์ดเกมนะคะก็น่าจะใช้เวลานานกว่านี้หรือว่าหรือว่าเกมที่ออกแบบมาอาจจะไม่ค่อย ความความน่าสนุกหรือว่ามีประสิทธิภาพมากเท่าไหร่ค่ะก็คือคิดว่าตอนนั้นน่ะค่ะถ้าได้เล่นเกมบอร์ดเกมหรือว่าได้ดู เยอะกว่านี้นะคะ น่าจะเกิดไอเดียดี ๆ เยอะแยะเลยค่ะ รู้สึกว่า เอ่อ การที่เรา เราได้เล่นหรือว่าเราได้ดูเนี่ยค่ะ มันจะเป็นเหมือนคลังอาวุธของเราเลยว่า เออ เนี่ย เราอะจะสามารถออกแบบบอร์ดเกมได้ ได้หลากหลายมากขึ้น
ไอ้ตรงเนี้ยเราว่าเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ตรงจุดสุดๆเลยครับ อันนี้คือขอชื่นชมเบลมาก เพราะว่าอ่ะเวลาเราไม่รู้อะไรบางอย่างเนี่ย มีมีดอยู่หนึ่งอันเนี้ย เราจะเอามีดเนี้ยไปตัดกิ่งไม้ ตัดต้นไม้สักหนึ่งต้นเนี่ย มันก็คงจะยากใช่ไหม เราก็ต้องหาเครื่องมือ หาวิธีการ หาวิธีการทำงานใหม่ๆเข้ามาก่อน เขาเลยบอกว่าเหมือนกับในการสมมุติว่าจะฟันดาบหนึ่งครั้งเนี่ย มันใช้เวลาในการเสียเวลาไปกับการลับมีดกับการลับดาบอะประมาณแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย เพราะงั้นเราต้องเตรียมตัวในการทำงานให้มันเรามีคลังความรู้มีคลังอาวุธมากขึ้นเนี่ยครับ แล้วเดี๋ยวนี้มันง่ายขึ้นเยอะแล้วเนาะ ห้าปีก่อนแล้วกัน มันก็ยังไม่ค่อยมีเหมือนกับคลิปสอนเล่นเกมเยอะเท่านี้ ตอนนี้ถ้าเราเปิดเข้าไปใน YouTube เนาะ แบบเสิร์ชคำว่าบอร์ดเกมปั๊บ โอ้โห บอร์ดเกมแบบภาษาไทยนะ บอ รอ เรือการันดอเด็กเนี่ย แล้วก็เกมเนี่ย
<chuckles>
ปึ้งขึ้นมาเนี่ย โอ้โห จะเห็นแบบคลิปเยอะมากเลย ซึ่งเราก็สามารถมาดูตัวอย่างเกมต่างๆได้ แล้วก็มีวิธีการเล่นอื่นๆได้ อันนี้ถ้าอยากเสริมจากของเบลนิดนึงก็คือจริงๆเราไม่จำเป็นต้องดูจากบอร์ดเกมอื่นเท่านั้นก็ได้นะ แต่การดูจากบอร์ดเกมอื่นมันมันดีครับ มันมันทำให้เราอัปเดตด้วย แล้วเห็นว่าเดี๋ยวนี้โลกของบอร์ดเกมมันไปถึงไหนกันแล้ว แต่ถ้าสมมติว่าบางทีเนี่ย เราเราไปหาวิธีการจากอย่างอื่นก็ได้ เช่นเกมโชว์ กิจกรรม การเล่นอื่นๆ สิ่งรอบตัวอะไรเงี้ย บางทีมันก็เขาเรียกเป็นถ้าเรา มันก็ spark ให้เราแบบเกิดไอเดียใหม่ๆได้เหมือนกันนะครับ ส่วนไอ้เรื่องคลังอาวุธอันนี้มีข้อเสียนิดนึงแล้วกัน อ่า ในเมื่อแบบเราดูเยอะมันอาจจะมีข้อดี แต่มันก็มีข้อเสียเยอะได้เหมือนกัน แต่ไม่เยอะมากครับ ข้อเสียเล็กๆน้อยๆคือ บางคนอาจจะบอกว่าต้องดูให้เยอะก่อน ต้องศึกษาเกมให้ลองเล่นเกมให้เยอะมากๆ ซึ่งบางทีเนี่ยเราเอามันง่ายมากที่เราจะติดกับดักการดูเกมประเภทเดิมๆซ้ำๆ แล้วก็ดูอยู่แบบแบบเดียว คีย์หลักคือไม่จำเป็นต้องดูทั้งหมดที่มีเกมบอร์ดเกมในโลกครับ บอร์ดเกมในโลกมีแบบเป็น <chuckles> หลายหมื่นเกม สมมติเสียเวลาดูเกมละครึ่งชั่วโมงก็เสียเวลาไปหลายปีแล้วครับ <chuckles> แต่ว่าถ้าเราดูหลากหลายเน้นอัปเดตในตอนนี้เกมมันไปถึงไหนยังไงแล้วดูหลายๆประเภทเขาเรียกรู้ให้รอบก่อนแล้วค่อยมาลงลึกตอนที่เรามาออกแบบเกมของเราเองอีกทีน่าจะดีกว่า ไม่จำเป็นจะต้องเตรียมแบบดูยังไม่เยอะพอยังไม่พร้อมออกแบบเกมไม่ครับดูดูให้เพียงพอประมาณนึงให้รู้แนวทางเป็น guideline ก่อนแล้วก็ลงมือทำแล้วก็ค่อยมาลงลึกกับการทำเกมของเรา
พอเราได้ Mechanic มาแล้วค่ะ อันดับที่ สอง ของเบลเลยก็คือการรวมเนื้อหาเข้ากับตัว Mechanic ค่ะ ซึ่งเพราะว่าบอร์ดเกมที่เบลทำแล้วนะคะ มันเป็นสื่อการเรียนรู้ เลยต้องมีการอิงหลักความเป็นจริงนะคะ ซึ่งก็ไม่ ไม่ใช่ทั้งหมด แต่ว่าหลักๆเนี่ยค่ะ มันจะต้องเข้าใจได้แล้วก็อธิบายได้ค่ะว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น ค่ะ จริง มันอาจจะไม่ได้แบบเรียลทั้งหมด แต่ว่าก็ต้องอยู่ใน อยู่ในระดับที่รับได้น่ะค่ะ อันนี้เบลก็เลยไม่ได้มีวิธีแก้ไข มีแต่ค่อย ๆ คิดไปเรื่อย ๆ เหมือนค่อย ๆ คิดจนมันเข้าที่เข้าทางค่ะ ก็หลัก ๆ เนี่ยจะต้องอ่านเนื้อหาที่เรามีเนี่ยให้เคลียร์ให้ชัดเจน แล้วก็คิดคอนเซปต์ให้ได้ แล้วเวลาคิดปิ๊งไอเดียอะไรได้ก็จดไว้ก่อนค่ะ ซึ่งถ้ามัน work หรือไม่ work เราก็จะค่อยกลับมาดูอีกทีค่ะ ก็อันนี้ก็เป็น เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ได้ ได้เจอระหว่างการออกแบบบอร์ดเกมค่ะ
แมทช์เนื้อหากับ mechanic เนี่ย คือวิธีการที่เบลทำอ่ะสำหรับสำหรับเราอ่ะเราจะเรียกว่าง่ายๆเลยเราเรียกว่า เอ่อเวลาออกแบบเนี่ยมันจะมีช่วงที่เรียกว่า divergent ก็คือหาไอเดียหลากหลายหาความเป็นไปได้เยอะๆใช่ป่ะกับอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วง convergent ก็คือช่วงที่แบบไอเดียอะไรที่มันใช้งานได้บ้างใช้งานได้จริงอะไรเงี้ยเราเรียกเป็นภาษาไทยง่ายๆว่าช่วงตกตะกอน <laughs> ก็ก็เหมือนกับเวลาเราไปดูนู่นนี่นั่นเอออันนี้ก็น่าสนใจ mechanic นี้ก็ดีแต่สุดท้ายแล้วอะเราก็ต้องมีช่วงที่แบบเรามาตกตะกอนความคิดของเราด้วยว่าอันเนี้ยมันจะ work หรือไม่ work ยังไงนะครับในการเลือกซึ่งไอ้ตรงเนี้ยที่จุดที่มันสำคัญแล้วกันเนาะก็คือ mechanic ที่มัน match กับเนื้อหาเนี่ยเอาตามตรงเราว่ามันเริ่มต้นมามันไม่มีอันไหนที่มัน match กันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกยกเว้นว่าถ้าถ้ามีจริงๆก็คือเราแบบเราฝืนน่ะ <laughs> เพราะว่ามันไม่คือ mechanic มันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้กับเนื้อหานี้โดยตรงซะทีเดียวซึ่งถึงมันจะเห็นเค้าๆโครงๆบางอย่างเช่นแบบเฮ้ยเกมนี้มันเกมที่เราได้วิเคราะห์แฮะพอมันได้วิเคราะห์ปุ๊บเออเราเนื้อหาของเราเราต้องการการวิเคราะห์โอเคแล้วก็หยิบมาเป็นไอเดียตั้งต้นแต่ถามว่าข้างในอ่ะมันเหมือนกันทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมมันไม่มีทางที่แบบจะสื่อสารได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแต่มันจะได้เค้าๆโครงๆอย่างน้อยเราจะรู้แล้วว่า mechanic ไหนอ่ะไม่ควรเอามาใส่ในเกมเราอันนี้คือสิ่งที่สำคัญคือพอเราหาไอเดียมาเยอะๆเราจะรู้แล้วว่าเราไม่ต้องเดินทางไหนเราไม่ต้องทำไม่ต้องทำแบบไหนอันเนี้ยอย่าไปทำเลยวุ่นวายไปมันจะเหลือเฉพาะไอ้ที่มันน่าจะ work แล้วเราก็มาเนี่ยครับตกตะกอนแล้วก็เนี่ยที่เบลแบบมาค่อยๆจดอะไรเงี้ยถ้าเป็นตอนที่เราทำอ่ะเราจะเรียกว่าเหมือนกับเราจะพยายามเทียบเคียงแล้วกันเพราะว่าเราจะลองดูองค์ประกอบของเกมที่เราคิดว่ามันมันสื่อประสบการณ์หรือมันสิ่งที่ได้จากเกมอ่ะเกมมันสร้างประสบการณ์แบบที่เราต้องการได้ก่อนแล้วเรามาดูว่าหลังจากนั้นอ่ะเนื้อหาที่เรามีอ่ะองค์ประกอบของเกมเหล่านั้นอ่ะมันสามารถหยิบมาแมทช์กับเนื้อหาของเรายังไงได้บ้างเช่นแยกองค์ประกอบลักษณะนี้เออไอตัวตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวอุปสรรคในเกมงั้นอุปสรรคในเนื้อเรื่องของเราคืออะไร อ่ะ แล้วก็เอาอุปสรรคเนี้ยไปใส่เป็นอุปสรรคในเกมแทนอะไรเงี้ย เราก็จะแมทช์กัน แล้วก็ค่อยๆไปปรับจูนเรื่อง character หรือลักษณะของ ของตัวอุปสรรคเหล่านั้นน่ะ ให้มันเหมาะกับเนื้อหาของเรา
ก็อันที่สามนะคะก็จะเป็นการเรียงลำดับที่ผิดเอาจริงๆเบลก็คิดว่ามันไม่มีการมันไม่มีลำดับของการออกแบบบอร์ดเกมที่ตายตัวนะคะแต่ว่าด้วยความที่เบลเนี่ยยังเป็นมือใหม่มากๆเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้ออกแบบบอร์ดเกมค่ะแล้วเบลเนี่ยเรียงลำดับความสำคัญผิดไปค่ะเพราะว่าเบลไปดันให้ความสำคัญเกี่ยวกับความสวยงามการใช้สีอยากจะแบบออกแบบการ์ดก่อนในขณะที่การออกแบบกลไกหรือ mechanic ของเบลเนี่ยค่ะมันยังไม่ลงตัวเลยซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเบลคิดว่าเอ้ยมันทำไปพร้อมกันได้แหละแต่ว่าเมื่อมีการปรับเปลี่ยนกลไกหรือวิธีการเล่นนะคะมันแล้วแล้วพอมันไปกระทบกับการเล่นของการ์ดนะคะมันก็ทำให้การออกแบบการ์ดที่เราทำมาเนี่ยค่ะมันเปล่าประโยชน์ก็ต้องมานั่งทำใหม่อยู่ดีค่ะเลยเบลก็เลยคิดว่าเออเนี่ยในตอนที่เราเริ่มอะค่ะก็ยังไม่ต้องไปคิดถึงความสวยงามมากนักทำตัวกลไกหรือว่าตัว mechanic เนี่ยให้มันเล่นได้ก่อนค่ะแล้วเมื่อสามารถเล่นได้แล้วต่อไปเราก็จะได้โฟกัสเรื่องความสวยงามได้เต็มที่มากกว่าด้วยค่ะ
บางเกมอ่ะยังไม่แน่ใจว่ารู้จักเกมชื่อว่าเกมไซหรือเปล่านะ เกมไซที่เป็นเกมแบบเกมไซแปลว่าเก็บเกี่ยวอ่ะ แต่ว่ามันเป็นเกมที่เกี่ยวกับเรื่องของการยึดพื้นที่เอาขี่หุ่นยนต์ไปขนของเหมือนกับเกมเหมือนอารมณ์เหมือนเกมรบกันเป็นหุ่นยนต์อ่ะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเกมทรัพยากรหนักๆเลย เริ่มต้นของเกมเนี่ยมันเริ่มมาจากภาพภาพหนึ่งที่เขาไปเจอในเป็นเป็นงานอาร์ตของคนคนหนึ่งอะครับ เรื่องมันเป็นงานอาร์ตที่มันมีคนเกี่ยวข้าว แต่ว่าด้าน background ข้างหลังอะมันเป็นรูปหุ่นยนต์แบบอยู่ในหมอกอยู่อะไรเงี้ย เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจแฮะที่จะทำเกมที่มันเป็นเรื่องเล่าเรื่องราวหรือธีมประมาณนี้ เนี่ยมันก็เป็นจุดเริ่มได้เหมือนกันนะ ถามว่างานงานภาพงานอะไรเงี้ยเป็นจุดเริ่มของการทำเกมก็ยังได้ ไม่ใช่แปลว่าต้องแบบจะทำเกมเพื่อสื่อสารเรื่องนี้หรือว่าโอ้ยวิธีเล่นแบบนี้สนุกดี คือจุดเริ่มต้นไม่เขาเรียกไม่ได้ matter ไม่ได้สำคัญแบบต้องเริ่มจากไหนยังไง ซึ่งแบบที่เบลบอกก็ลำดับผิดถูกยังไงตอนแรกๆอ่ะไม่ไม่ได้เราไม่ว่าไม่จำเป็นต้องซีเรียสกับมันมากครับ
<chuckles> ค่ะก็อ่าสุดสุดท้ายที่เบลอยากจะบอกนะคะก็คือไม่ต้องกังวลค่ะว่าเอ่ออุปสรรคที่เราจะเจอเนี่ยมันจะเป็นอะไรค่ะค่อยๆคิดค่อยๆทำค่ะอย่างไรเราก็จะผ่านมันไปได้ค่ะ
แบบว่าลองทำไปเจออุปสรรคก็ค่อยๆแก้ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็คือกระบวนการทำงานน่ะเรียนรู้และพัฒนาเกม ยิ่งเราหาวิธีการแก้เกมของเราก็ยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็จะได้มีบอร์ดเกมที่เราชื่นชอบสนุกกับมันได้อย่างดีๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณเบลมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ